สวัสดีครับ วันนี้จะมา ถ่ายภาพ ไก่เบตง พันธุ์แท้นะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ลูกไก่ประมาณสักสามเดือน ไม่เกินนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบเจ็ดตัว แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นอีกอีกก็สักประมาณสัก เกือบเกือบ หกสิบเจ็ดสิบตัวนะครับ แต่ไอ้รุ่นสามเดือนนี้มีอยู่ประมาณสิบเจ็ดตัว ตอนนี้ก็เลยครั้งแรกที่จะปล่อยออกมาให้กินหญ้า นะเพราะปกติแล้วจะขังตลอดเลย ตอนนี้ก็เติบโตมากแล้วนะ ก็คือบางตัว ก็เริ่มจะขันแล้ว มีเสียงขัน นะตัวนั้นนะฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่สุด เริ่มจะขันแล้ว ตอนนี้ไก่ทุกตัวก็แข็งแรงดีนะ ผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะ ก็คือหมายถึงว่า ไม่ได้เน้นพวก วัคซีนพวกยาพวกอะไรมาก ก็เน้นแค่ อาหารหัวอาหารก็มีบ้าง แล้วก็จะให้กินข้าว จากอาหารที่เรากินเหลือๆ ผักต่างๆ ที่ปลูกแล้วก็ให้เขากินหญ้าพวกนี้ครับ ไก่เบตงนี่พูดถึงลักษณะของเขานี่ทนจริงๆนะ ทนมากๆเลยครับทนต่อโรค ไม่ค่อยป่วยง่ายๆนะที่เลี้ยงมาในลูกเขา แทบจะไม่ตายเลย ไม่มีตายเลยดีกว่านะ ไข่ดก แม่ก็ไข่ดกนะแม่เขาตอนนี้ก็ฟักอีกแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมจะฟักจากเครื่องมานะฮะทั้งหมดนี้ ไม่ไม่ได้แม่ก็ฟักเองนะผมก็จะคอยเก็บเก็บเก็บไข่แล้วก็ เข้าเครื่องฟัก ซึ่งมันจะ มันจะได้ ลูกไก่ เยอะกว่า แต่แม่เขาก็ฟักได้นะเขาก็ฟักเก่ง ดูลักษณะแล้วแต่ผมก็ไม่อยากให้เขาฟักเพราะว่า อยากให้เขา ไป หากินฟื้นตัว ในตอนนี้คอกก็ทำไว้ ตอนนี้ก็กำลังทำจะทำคอกใหม่ฝั่งนู้นนะฮะเพื่อที่จะ ลงลูกไก่เบตงรุ่น ผมตั้งใจจะเลี้ยงแบบขายเนื้อนะไม่ได้ขายลูก ก็คือขายตัวโตๆเลย คือตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกินไก่เบตงผมเลี้ยงเองผมกินเองนะผมไม่ได้แบบว่าเลี้ยงแล้วไม่กล้ากินเงี้ยผมกินนะ แล้วผมเป็นคนที่ชอบกินไก่เบตงแล้วผมก็เลยคิดว่ามันหาซื้อยาก ผมก็เลยซื้อพันธุ์เข้ามาแล้วก็เอามาเพาะเลี้ยงแล้วก็ตอนแรกคือจะเลี้ยงกินเองแต่ลูกเขาดก แล้วก็ออกมาค่อนข้างเยอะ ยิ่งแบบว่าบรรยากาศประมาณนี้นะเป็นแบบบ้านสวนอย่างนี้เนี่ยนะ ไก่เบตงอย่างชอบเลยนะ เนี่ยนะ นี่ แต่ฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยยังไม่ได้กั้นนะยังไม่ได้ทำไอ้โครงสร้าง หลังคายังไม่ทำคอกนะแต่ถามว่า ตอนนี้ก็กั้น กั้นรอบแล้วนะประมาณสักร้อยตารางวา เนี่ย กันกันโดยรอบ เนี่ยเดี๋ยวก็ทำคอกเขา แล้วก็จะเอาไก่รุ่น น่าจะมาปล่อยทิ้งไว้ในนี้ นะ ส่วน เจ้าพวกนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะคัดไว้ทำพันธุ์หรือเปล่านะ แต่สวยสวยครับสวยมาก ตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องเปิดไฟหน่อยนะเวลานอนเนี่ยเพราะว่าถ้ายุงมาเนี่ยเขาก็จะมองเห็นยุง เขาก็จะ จิกยุงได้จิกแมลงได้ ถ้าไม่เปิดไฟเลยเนี่ยบางทีขนเขาน้อยนะบางทีก็อาจจะ ทำให้ยุงมัน กัดเขาได้เนี่ยใช้แบบโซลาร์เซลล์นะผมใช้แบบโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ เปิดทั้งคืนนะไฟ ตอนนี้แยกได้แล้วนะผู้เมียนะ ตัวผู้ตัวเมียนี่ดูออกเลยนะหงอนแดงๆนี่คือผู้แน่นอนละ ตัวที่ไม่ค่อยมีหงอน อันนี้เมียแน่นอนละ ตัวผู้จะค่อนข้างเยอะผมว่ารอบนี้นะดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้านะตัวผู้เก้าตัว ถ้าได้เลี้ยงแบบพื้นที่แบบกว้างๆหน่อยนะไก่ทุกชนิดนะครับผมว่าทุกสายพันธุ์เขาก็จะมีความสุข แต่ต้องระวังนะพวกเหยี่ยวพวกอะไรเงี้ยนี่รุ่นนี้ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือยังนะแต่ว่า อันตรายเหมือนกันพวกเหยี่ยวพวกนก กระปูด เดี๋ยวยังมีอีกคอกหนึ่งนะเป็นคอกเล็กเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งครับผมสวยเหมือนกัน ครับนี่ไงครับ อันนี้อันนี้ยังยัง น่าจะราวๆสักสองเดือนได้ครับ